พระผู้มีพระภาคก็อธิบายไม่ยาวไม่สั้นประมาณนี้ จึงทำให้ชานุโสนีพราหมณ์เกิดความเลื่อมใสว่าพิธีของพราหมณ์ไม่ได้มีส่วนแก้ไขกายวาจาใจเลยนะแค่แค่พูดกับกองไฟซึ่งกองไฟจะรับรู้รับทราบหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจบาปจะหมดไปมันก็ไม่สมเหตุสมผลแต่พอไปดูที่พระผู้มีพระภาคอธิบายแก้ไขตั้งแต่การกระทำของเราแก้ไขมาถึงคำพูดของเราและแก้ไขไปที่จิตใจของเราไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดของรักคนอื่นไม่พูดเท็จไม่พูดยุยงให้แตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่เพ่งเล็งทรัพย์ผู้อื่นมีจิตไม่พยาบาทมีความเห็นถูกต้องเห็นนะว่าต่างกันเยอะพิธีของพุทธกับพิธีของพราหมณ์ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันพุธที่สิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราก็มา ทำกิจด้วยการฟังทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร ด้วยการตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ที่ผ่านๆมาเราก็ได้ฟังนะ ข้อธรรมะที่พระผู้มีพระภาค ตรัสเกี่ยวกับเรื่องการพูดเอาไว้นะในหลากหลายรูปแบบ วันนี้ก็พักเรื่องราวเกี่ยวกับการพูดไว้ เล็กน้อย มาดูพระสูตรหนึ่งที่ พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงพิธีของพวกพราหมณ์ นะ พิธีนั้นชื่อว่าปัจโจโรหณี นะ แปลเป็นภาษาบ้านเราว่าพิธีปลงบาป นะ จากในเรื่องราวที่พระผู้มีพระภาคสนทนากับพราหมณ์ ก็ทำให้ทราบว่า พิธีปลงบาปของพราหมณ์ เป็นอย่างหนึ่ง พิธีปลงบาปในพุทธศาสนาของเราก็เป็นอย่างหนึ่ง ทีนี้พวกเราเองปรารถนาที่จะทำให้บาปกรรม ที่ จะเกิดขึ้นต่อไปมันไม่มี ทำอย่างไรจะทำให้บาปกรรมมันคลายไปหมดไป เราจะปลงบาป อย่างไรดีจึงจะได้ชื่อว่า ปฏิบัติตามแนวทางของพุทธศาสนาจริงๆไม่ได้ไปปฏิบัติตามในลักษณะของ ประเพณีของพราหมณ์ เพราะเมื่อพราหมณ์ผู้นี้ฟังพระผู้มีพระภาคอธิบายแล้วเขาก็ยังชื่นชมว่า พิธีปลงบาปของพราหมณ์ ยังไม่ได้หนึ่งส่วนสิบหกของพิธีปลงบาปในพุทธศาสนาของเราเลย นะ เรื่องราวมีอยู่อย่างนี้ เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่งห้าหก เล่ม ยี่สิบสี่ ข้อ หนึ่งห้าหก มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าชานุโสนี หรือที่เรียกกันในพระสูตรว่าชานุโสนีพราหมณ์ เขาก็มีการสระผมนะในวันอุโบสถ แล้วก็นุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ถือกำหญ้าคาที่ยังสดอยู่ แล้วก็ไปยืนในที่สมควรและไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้เห็นลักษณะของพราหมณ์ก็จึงถามว่า วันนี้เป็นวันอะไรของพวกพราหมณ์ ก็เหมือนพวกเราเวลาแต่งตัวปกติก็อย่างหนึ่ง แต่เวลาจะแต่งตัวไปงานบุญเราก็จะอย่างหนึ่งนะพวกพราหมณ์ก็ลักษณะแบบเดียวกันกับเรา การแต่งตัวการใช้ชีวิตทั่วไปก็อย่างหนึ่ง แต่พอมีประเพณีสำคัญเขาก็จะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่ อย่างที่เห็นก็คือ นุ่งผ้าไหมคู่ใหม่ อีสานเราก็เป็นงานบุญทีไรก็ใส่ผ้าไหมไปโชว์กันนะแต่ของเรายังดีว่าไม่มีถือกำหญ้าขานะกลับมาดูพระสูตรของเราต่อ หลังจากที่พระผู้มีพระภาค ทอดพระเนตรเห็น ชานุโสนีพราหมณ์แต่งตัวอย่างนั้น มีลักษณะท่าทางอย่างนั้น ก็จึงถามว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอะไรของพวกพราหมณ์ เขาก็ตอบว่าวันนี้เป็นวันปลงบาปของสกุลพราหมณ์ หรือที่เรียกว่าปัจโจโรหณี พระผู้มีพระภาคก็เลยถามว่าพราหมณ์เขาปลงบาปกันอย่างไร ชานุโสนีเขาก็เลยตอบพระผู้มีพระภาคว่า พราหมณ์ทั้งหลายก็จะสระผมในวันอุโบสถ แล้วนุ่งห่มผ้าไหมคู่ใหม่ ทาแผ่นดินด้วยโคไมสด โคไมคือหยัง คือขี้วัวสดๆ อีสานเราจะคุ้นกันนะ ทาแผ่นดินด้วยขี้วัวนะ ทาเพื่อให้กันฝุ่นและให้ดินมันฉาบเป็นแผ่นเรียบเป็นอย่างดี ใครไปอินเดียมาแล้วก็น่าจะเคยเห็นนะ โคไมหรือขี้วัวเขาก็จะทาไปทั่วนะ หลังจากทาแผ่นดินด้วยขี้วัวสดก็จะปูลาดพื้นดินด้วยหญ้าคาที่เขียวที่สด จากนั้นก็สำเร็จการนอนในระหว่างกองทรายและเรือนไฟ ในช่วงกลางคืนเขาก็ลุกขึ้น ประนมอัญชลีนมัสการไฟสามครั้ง ด้วยการกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอปลงบาปกับท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอปลงบาปกับท่านผู้เจริญ และก็ย่อมหล่อเลี้ยงไฟไว้ด้วยเนยใสน้ำมันและเนยข้นอย่างพอเพียง เมื่อผ่านคืนนั้นไปแล้ว ก็จะมีการจัดเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำ ด้วยของเคี้ยวและของบริโภคอันประณีต เขาก็อธิบายพระผู้มีพระภาคอย่างนี้ว่าพราหมณ์เขาปลงบาปอย่างนี้ ใครเป็นคนอีสานยุคเก่าก็คงจะนึกภาพออกเรื่องของการทาแผ่นดิน การทาพื้นดิน นะด้วยขี้วัว สดๆ นะ สมัยก่อนตากข้าวก็จะใช้ นะลานตากข้าวที่เป็นพื้นดิน ทำอย่างไรมันจะ เรียบดี นะ ก็นั่นแหละถากหญ้าเสร็จปรับพื้นดินเสร็จก็ทาด้วยขี้วัวสดๆพอขี้วัวแห้งมันก็เหมือนกับการเทปูนฉาบอยู่ข้างบนนะ แต่ของพราหมณ์ก็คือกลายเป็นว่าเขานอนอยู่ที่ ตรงกลางนะด้านหนึ่งเป็นเรือนไฟด้านหนึ่งเป็นกองทราย และตอนกลางคืนก็ลุกขึ้นมาไหว้ไฟสามครั้ง แล้วก็กล่าวปลงบาปกับไฟ จากนั้นก็พยายามไม่ให้ไฟดับด้วยการ เอาเชื้อไฟมาหล่อเลี้ยง อาจจะเป็นเนยใสเนยข้นหรือน้ำมัน ตอนเช้าจึงนิมนต์พราหมณ์มา บริโภค มา ทานอาหาร ถ้าเรานึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะการ เลี้ยงไฟไว้ทั้งคืน ไม่ให้มันดับนึกถึงประเพณีงานศพ บ้านเรา ที่เวลาจุดเทียนจุดธูปก็จะมีความเชื่อว่าอย่าให้เทียนและธูปมันดับ ไม่รู้ว่าเราเอาธรรมเนียมแบบนี้มาจากพราหมณ์หรือไม่ เพราะพราหมณ์เวลาเขาทำพิธีปลงบาป เขาก็จะก่อกองไฟขึ้นมาแล้วจะไม่ให้ไฟมันดับทั้งคืนนะต้องคอยเติมเชื้อเข้าไปอยู่ตลอด แต่ไม่เติมเชื้อแบบหยาบๆด้วยอาศัยหญ้าหรือท่อนไม้ แต่เขาอาศัยน้ำมัน นะอาศัยเนยใสหรือเนยข้น น้ำมันเป็นของหายากเป็นของแพงเป็นของประณีต นะ ก็ด้วยความที่มันเป็นประเพณีสำคัญเขาก็จึงเอาของดี นะมาก่อไฟ และกลายเป็นว่า กล่าวปลงบาปกับไฟ ให้เราคิดว่าบาปมันจะหมดไปหรือไม่ เพราะในทางพุทธศาสนาของเราก็มองไฟว่ามันก็เป็นเพียงแค่ธาตุธาตุหนึ่ง เราเองก็มีธาตุไฟ เมื่อตายไปแล้ว ธาตุไฟก็กลับคืนสู่ ไฟของมันเหมือนเดิม นะ เห็นไหมว่านี่คือพิธีปลงบาปของพวกพราหมณ์ก็ทำเป็นพิธีกรรม เริ่มตั้งแต่การแต่งเนื้อแต่งตัว เริ่มตั้งแต่การเตรียมพื้นที่ แล้วก็สุดท้ายการประกอบพิธีกรรม นะ ประกอบพิธีกรรมก็ด้วยการนี่แหละ ก่อไฟขึ้นด้วยเชื้อไฟที่ประณีตแล้วก็กล่าวคำว่าตัวเองขอปลงบาปนะกับกองไฟนั้น ตอนเช้าก็เลี้ยงพวกพราหมณ์ อันนี้ก็เหมือนธรรมเนียมเมืองไทยเหมือนกัน เวลามีงานบุญอะไรก็ตามก็จะนิมนต์พระมา ฉันอาหารฉันภัตตาหารที่ สถานที่จัดงาน พวกพราหมณ์เองเขาก็มีธรรมเนียมแบบเดียวกัน เขาก็เชื้อเชิญพราหมณ์มาบริโภค เหมือนพวกเรานะนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาบริโภค กลับมาดูพระสูตรของเราต่อ หลังจากที่พระผู้มีพระภาคฟังอย่างนั้นแล้ว ก็จึงกล่าวกับ ชานุโสนีพราหมณ์ว่า พราหมณ์พิธีปลงบาปของพราหมณ์ทั้งหลายเป็นอย่างหนึ่ง ส่วนพิธีปลงบาปในอริยวินัยย่อมมีโดยประการอื่น เมื่อพระผู้มีพระภาคกล่าวอย่างนี้ ชานุโสนีพราหมณ์ก็จึงทูลขอให้พระผู้มีพระภาค แสดงธรรมะ ที่บ่งบอกว่าเป็นการปลงบาป ในอริยวินัย แต่สังเกตนะว่า ถ้า ชานุโสนีพราหมณ์ ไม่ทูลขอให้พระผู้มีพระภาคแสดง เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าพระผู้มีพระภาคก็จะ ไม่แสดงธรรมเรื่องนี้ เพราะมันมีเคสอื่นกรณีอื่นที่ เขาไม่ถามต่อ พระผู้มีพระภาคก็ไม่ตอบเหมือนกัน แต่ชานุโสนีพราหมณ์เขาก็ปรารถนาใคร่รู้ ก็จึงขอให้พระผู้มีพระภาคแสดง วิธีการปลงบาป ในอริยวินัย พระผู้มีพระภาคก็จึงกำชับให้พราหมณ์ตั้งใจฟังแล้วก็อธิบายว่า พราหมณ์ในกรณีนี้อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ผลของการฆ่าสัตว์เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและ ในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็ย่อมละการฆ่าสัตว์ย่อมปลงบาปจากการฆ่าสัตว์ พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ผลแห่งการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและ ในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ย่อมละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ย่อมปลงบาปจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ผลแห่งการประพฤติผิดในกามเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมละการประพฤติผิดในกาม ย่อมปลงบาปจากการประพฤติผิดในกาม พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ผลแห่งการพูดเท็จ เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ย่อมละการพูดเท็จ ย่อมปลงบาปจากการพูดเท็จ ย่อมพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ผลแห่งการพูดยุยงให้แตกกัน เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ย่อมละการพูดยุยงให้แตกกัน ย่อมปลงบาปจากการพูดยุยงให้แตกกัน พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ผลแห่งการพูดคำหยาบเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ย่อมละการพูดคำหยาบ ย่อมปลงบาปจากการพูดคำหยาบ พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าผลแห่งการพูดเพ้อเจ้อเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ย่อมละ การพูดเพ้อเจ้อ ย่อมปลงบาปจากการพูดเพ้อเจ้อ พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ผลแห่งการเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วย่อมละการเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น ย่อมปลงบาปจากการเพ่งเล็งทรัพย์ของผู้อื่น พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า พยาบาท เป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบัน ผลแห่งพยาบาทเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบัน และในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ย่อมละพยาบาทย่อมปลงบาปจากพยาบาท พิจารณาเห็นอย่างนี้ว่า ผลแห่ง มิจฉาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ชั่วช้าทั้งในปัจจุบันและในอภิสัมปรายะ ครั้นพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ย่อมละมิจฉาทิฏฐิ ย่อมปลงบาปจากมิจฉาทิฏฐิ พราหมณ์พิธีปลงบาปในอริยวินัยย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แหละ พระผู้มีพระภาคก็อธิบายไม่ยาวไม่สั้นประมาณนี้ จึงทำให้ชานุโสนีพราหมณ์เกิดความเลื่อมใสว่า พิธีของพราหมณ์ ไม่ได้มีส่วนแก้ไข กายวาจาใจเลย นะแค่แค่พูดกับกองไฟซึ่ง กองไฟจะรับรู้รับทราบหรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจ บาปจะหมดไป มันก็ไม่สมเหตุสมผล แต่พอไปดูที่พระผู้มีพระภาคอธิบาย แก้ไขตั้งแต่การกระทำของเรา แต่แก้ไขมาถึงคำพูดของเราและแก้ไขไปที่ จิตใจของเรา ไม่ฆ่า ไม่ขโมย ไม่ประพฤติผิดของรักคนอื่น ไม่พูดเท็จ ไม่พูดยุยงให้แตกกัน ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่เพ่งเล็งทรัพย์ผู้อื่น มีจิตไม่พยาบาท มีความเห็นถูกต้อง เห็นนะว่าต่างกันเยอะ พิธีของพุทธกับพิธีของพราหมณ์ จึงทำให้ชานุโสนีพราหมณ์ก็เกิดความเลื่อมใส เลยบอกกับพระผู้มีพระภาคว่า พิธีปลงบาปของพราหมณ์ ไม่ได้หนึ่งส่วนสิบหกของพิธีปลงบาปในอริยวินัยหรือในศาสนาพุทธของเราเลย และสุดท้ายชานุโสนีพราหมณ์ก็ ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ แสดงตนเป็นอุบาสก พูดถึง สรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่ วันได้ฟังธรรมนั้นเป็นต้นไป พระผู้มีพระภาคก็ได้สาวกเพิ่มอีกหนึ่ง และเขาเกิดความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเพราะ การตอบปัญหาธรรมะที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา แล้วก็ประกอบด้วยเหตุผล ก็กลับมาดูพวกเราอยากปลงบาป อยากลอยบาป ทำอย่างไร ก็กลับมาพิจารณาด้วยปัญญานี่แหละว่า สิ่งใดๆก็ตามที่มันไม่ดีเมื่อเรากระทำลงไปแล้ว มันก็จะเป็นผลที่ชั่วช้าผลที่เลวทรามทำให้เราเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ไม่ว่าในปัจจุบันหรืออนาคต เมื่อเราเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วว่ามันไม่ดี ก็ลดละเลิก นะ ก็ชื่อว่าเราปลงบาปจากการกระทำไม่ดีเหล่านี้ ผล ของการกระทำไม่ดีก็จะไม่เกิดขึ้นแก่เราอีกต่อไป นะบาปมันก็จะค่อยๆหมดไปนั่นเอง นี่แหละคือพิธีปลงบาป นะช่วงนี้ก็ หลายที่ก็เกิดความไม่สงบ นะเมื่อเช้าสักครู่ตอนกราบพระนะ อันนี้สั่นสะเทือนก็เลยไม่รู้ว่า มันสั่นเพราะ ลูกหลงจาก ชายแดนหรือไม่ นะไม่รู้ว่าพวกเราได้ยินกันไหม นะช่วงก่อนเคาะระฆังหน่อยนึงเลย สั่นเหมือนเวลาฟ้าผ่าแล้วมันมีเสียงฟ้าร้องอยู่ไกลๆ เป็นตาย้านอยู่ได้ผู้ใดอยู่ไกลชายแดน
เป็นตาย้านอยู่ดอก ไปมาแล้วสิเอาอีหลี
อืม นั่นแหละ
มันใส่ของหนักเลย
ไปบิณฑบาตเมื่อเช้าพ่อผู้เฒ่าเพิ่นฮู้ว่าไปสุรินทร์เพิ่นก็ว่าบ่ย้านระเบิดบ่เพิ่นว่า โอ้ยคันสุรินทร์บ่รอดบุรีรัมย์ได้สิยัง นะ มันก็ระดับระยะทางพอๆกันจากชายแดน อืม นั่นล่ะ เอาสิยังสิเป็นไปก็เป็นไปแล้วเฮากับปลงบาปที่ละเฮานะแม่นบ่ วันนี้เราก็ได้ทราบพิธีปลงบาปกับปลงออกไปที่ นะไม่ต้องรับผลที่ชั่วช้า ทั้งปัจจุบันและอนาคตอีกต่อไปดีขึ้นอย่าง นี่แหละก็คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราได้ยินได้ฟัง เพื่อเราจะทยอยปลงบาปออกจากตัวเองนะ ทยอยปลงไปทีละข้อก็ได้ ข้อไหนปลงได้ง่ายก็ปลงไปก่อน ข้อไหนปลงได้ยากก็ เก็บทีหลังก็ได้ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องเผชิญกับผลที่เป็นทุกข์ ผลที่ เจ็บปวดนะกับชีวิตของเราอีกต่อไป สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ และตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัชรา
กาเลนะทินนัง
อริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนามนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญาสาภาคิโน ตัสมาทะเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุกราบพระพร้อมกันครับ